สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อยอิงเขานะคะ จะมานำเสนอวิธีการทำหอยจ๊อนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชี กระเทียมไทยหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็รากผักชีห้ารากนะคะนำมาโขลกไทยนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงาสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยสามช้อนโต๊ะนะคะ แป้งมันนะคะ แป้งมันแม่อ้อยใส่ไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เราก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จนะคะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นมันหมูผสมกับเนื้อแดงนะคะ แม่อ้อยใช้มันหมูสามส่วนนะคะ ส่วนเนื้อแดงหนึ่งส่วนค่ะ กันก็เป็นมันสามขีดนะคะ แล้วก็เนื้อแดงหนึ่งขีดค่ะ กุ้งสับนะคะ อันนี้คือครึ่งกิโลนี่ก็คือเป็นเนื้อเนื้อกุ้งล้วนนะคะ ที่แม่อ้อยนำมาสับนะคะ แกะเปลือกผ่าหลังเอาขี้ข้างหลังเขาออกนะคะ โดยนี่ค่ะเนื้อปูนะคะ เนื้อปูนี่แม่อ้อยใช้สามขีดค่ะ ถ้าใครมีเนื้อปูก้อนนะคะ เอามาใส่ตอนที่เราห่อก็ได้นะคะ ของแม่อ้อยมีเท่านี้เสร็จตามด้วยนี่นะคะ ต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็หนึ่งถ้วยซุปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาเตรียมแผ่นฟองเต้าหู้กันเลยนะคะ พักส่วนผสมของเราไว้แป๊บนึงนะคะ สักยี่สิบนาทีนะคะ เตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ส่วนแผ่นเต้าหู้เราก็ตัดแผ่นประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเขาจะเป็นแผ่นใหญ่เลยค่ะ อันนี้เขาจะเป็นแผ่นใหญ่นะคะ เราก็นำมาตัดนะคะ ทีนี้อ้อยก็นำน้ำมันทาลงไปในแผ่นนะคะ หรือถ้าใครไม่ไม่ใช้น้ำมันก็ใช้ตัวฟอกกี้ฉีดเข้าไปนะคะ อันนี้แม่อ้อยใช้น้ำมันมะกอกค่ะทา ทำกินเองเครื่องก็จะแน่นๆประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ห่อเลยนะคะ นี่ก็ใช้เชือกมัดเลยนะคะ มัดปลายหัวท้ายเข้าไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวแม่อ้อยขอห่อจนเสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็ห่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้แผ่นเต้าหู้หนึ่งแผ่นนะคะ สำหรับห่อในวันนี้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดใช้หนึ่งห่อพอดีเป๊ะเลยค่ะ ที่ซื้อมานี่คือแผ่นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ทีนี้เรานำมานึ่งกันเลยนะคะ นำมาใส่ในซึ้งค่ะ เอาผ้าขาวบางรองนะคะ เวลานึ่งเขาจะได้ไม่ติด นี่นะคะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ เพราะว่าหม้อของเราเดือดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวไปนึ่งกันเลยค่ะ นี่เลย ใช้เวลา สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ครบเวลาที่เรา นึ่งแล้วนะคะ คือ สิบห้า นาทีนะคะ ทีนี้เราก็นำขึ้นมาพัก ให้มันเย็นนะคะ แล้วเราค่อยนำไปทอดกันนะคะ นี้เราก็นำส่วนที่เหลือไปนึ่งต่อกันเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนที่ทอดนะคะ เดี๋ยวผึ่งเขาให้เย็นก่อนค่ะร้อยนะคะสำหรับหอยจ๊อของเรานะคะ หลังจากที่เราพักให้เย็นแล้วนะคะ แล้วแม่อ้อยก็นำมาตัดเป็นชิ้นนี่นะคะ ที่เรามัดเขาไว้นะคะ ก็ตัดตามรอยนี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำไปทอดกันเลยค่ะ โอเคนะคะ น้ำมันเราเริ่มเดือดละ ใส่ตัวหอยจ๊อลงไปเลย อันนี้แม่อ้อยทอดไฟกลางนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ โอเคแล้วนะคะ นี่นะคะ หอยจ๊อของเราได้ที่ละ เดี๋ยวตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าทำทานกันที่บ้านก็ทำได้นะคะ เวลาไปซื้อกินนี่โอ้โหแพงมากเลยค่ะรู้ว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ